นะครับวันนี้เป็นการแถลงข่าวนะครับเรื่องการเปลี่ยนแปลงระบบ ทะเบียนประวัติอาชญากรนะครับโดยมีเป้าหมายคือเพื่อคุ้มครองประชาชนผู้ บริสุทธิ์นะครับ ผู้แถลงข่าวนะครับก็มีสามท่านนะครับคนแรกก็คือผมนะครับปริญญาเทวานฤมิตรกุลนะครับเป็นผู้อำนวยการศูนย์นิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นะครับแล้วก็ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับแล้วก็กรรมการสิทธิ มนุษยชนแห่งชาตินะครับท่านปิติการสิทธิเดช นะครับ ทั้งนี้ สืบเนื่องมาจากปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับที่เรามีการเอา ชื่อและประวัติผู้ต้องหานะครับบันทึกลงในทะเบียนประวัติอาชญากร ตั้งแต่ตอนตั้งข้อหา นะครับทำให้เกิดปัญหากระทบไปถึงสิทธิของประชาชนผู้บริสุทธิ์จำนวนมากหลายล้านคนนะครับ ที่เราเลือกวันนี้เป็นวันแถลงข่าว นะครับเพราะว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนครับแล้ววันนี้เองนะครับก็คือวันที่ทาง มหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองก็กำเนิดขึ้นมาในวันนี้ ด้วยอุดมการณ์ที่จะ ให้เป็นมหาวิทยาลัยของประชาชน และยืนอยู่บนพื้นฐานของการช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องสิทธิเสรีภาพและก็การปกครองในระบอบประชาธิปไตย นะครับแล้ว วันที่มีการประกาศ ระเบียบ นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติฉบับใหม่ นะครับ ซึ่งจะมีการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นมา อย่างเนิ่นนานกระทบผู้คนเป็นสิบล้านคนนะครับระเบียบฉบับใหม่นะครับหลังจากที่ผลักดัน กันมานานนะครับก็ได้มีการลงนามประกาศใช้ไปเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด โทษทีครับยี่สิบเจ็ดเมษายน นะครับแล้วโดยข้อที่สองของระเบียบนะครับก็กำหนดว่าให้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนดสามสิบวัน นะครับว่าง่ายคือก็มีผลใช้บังคับเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม สองห้าหกหกที่ผ่านไป วันนี้จึงเป็นวันครบสามสิบวันของการประกาศใช้นะครับเราจึงถือเป็นโอกาสที่เหมาะสมนะครับที่จะมาแถลงข่าวการดำเนินการนะครับ ผม นะครับเมื่อได้มีการปรึกษาหารือและประชุมกันนะครับกับทางสำนักงาน ของศาลยุติธรรมก็ดีของทางอัยการก็ดี นะครับก็ มีข้อยุติ นะครับ ในทางที่ว่า เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของทางเจ้าที่ตำรวจ นะครับที่เป็นคนไปบันทึกชื่อของผู้ต้องหากับจำเลยลงในทะเบียนประวัติอาชญากรเองก็ต้องไปตามเรื่องเอง นะครับแล้วการทำฐานข้อมูลเชื่อมถึงกันก็ยังไม่มี นะครับการกับทางศาลเขาก็เห็นว่านี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ภาระงาน นะครับของอัยการหรือศาล นะครับแล้วไม่มีข้อกฎหมายและระเบียบตรงไหนนะครับ ศาลยกฟ้อง อัยการสั่งไม่ฟ้องอันนี้ต้องคืนต้องลบให้เขาเลยฮะไม่มีข้อโต้แย้งใดๆอันที่สองเนี่ยต่อให้ศาลพิพากษานะครับจะเป็นความผิดเล็กน้อยแค่โทษปรับ ก็โทษปรับฮะ ไปทำไมเป็นอาชญากรล่ะครับโทษปรับ คือความผิดประเภทที่พลั้งเผลอเล็กน้อยเนี่ยเราเรียกเขาอาชญากรเหรอไม่ใช่หรอก ไม่มีใครหรอกครับไม่เคยทำผิด ทุกคนเคยทำผิดหมดฮะ มันต้องแยกนะครับแล้วความผิดที่มันเป็นเรื่องพลั้งเผลอเล็กน้อยกับการกระทำอาชญากรรมออกจากกัน ความจริงที่เราทำไปเนี่ยนะครับคือหนึ่งเดือนขึ้นไปเนี่ยผมเห็นส่วนตัวในทางวิชาการนะครับก็ยังรู้สึกว่ายังรุนแรงด้วยซ้ำไป นะครับจำคุกหนึ่งเดือนหนึ่งวันเป็นอาชญากรมันยังรู้สึกว่ายังแรงไปนะครับแต่เอาละเราถือมีหลักเริ่มต้น นะครับเริ่มต้นก่อนคือต่อให้ศาลพิพากษาว่าผิดนะแต่ถ้าจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนเนี่ยห้ามเอาเขาไปลงในทะเบียนประวัติอาชญากร อันนี้คือสิ่งที่เป็นหลักการของเรานะครับดังนั้นเนี่ย ไม่ใช่เรื่องของการไปลบ ทะเบียนประวัติอาชญากรให้กับอาชญากรนะฮะ เราลบให้กับคนที่ไม่อาชญากรนะฮะ หนึ่งให้ผู้บริสุทธิ์สองคือผู้ทำผิดเล็กน้อยหรือพลั้งเผลอเล่นการพนันถูกจับได้โดนศาลสั่งปรับเนี่ยเป็นอาชญากรได้ไง นะครับเราแล้วเป็นอาชญากรต่อเมื่อศาลพิพากษาและมีโทษจำคุกเกินหนึ่งเดือนขึ้นไป นะครับยกเว้นความผิดกระทำโดยประมาท ยกเว้นให้นะครับแม้จะเกินหนึ่งเดือนก็ประมาทนี่ไม่ใช่อาชญากร นะครับ แล้วเอ่อ
ครับก็กราบขอบคุณท่านอาจารย์ปริญญานะครับแล้วก็ท่านปรีดีการนะครับ ในฐานะ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะครับนะฮะวันนี้ใน ในเรื่องนี้นะครับนะผมก็ต้อง ดีใจแล้วก็กราบขอบคุณทุกส่วนเป็นอย่างมากนะครับนะโดยเฉพาะในส่วนของท่านปรีดีการท่านอาจารย์ปริญญานะครับแล้วก็ท่านผบตรในเรื่องนี้ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า เมื่อเราเมื่อผม ได้โอนย้ายมาจากสำนักนายกนะครับ กลับมารับราชการในตำแหน่งผู้ช่วยผบตรนะครับแต่เรื่องนี้เนี่ยนะก็เป็นเป็นเรื่องที่ เรามีปัญหากันมายาวนานนะคือประชาชนเนี่ยต้องทุกข์ระทมนะครับนะเพราะอะไรครับเพราะสมัยท่านเรื่องนี้มีการส่งต่อตั้งแต่สมัยท่านผบตรสุวัฒน์นะส่งผ่านต่อมาถึงท่านผบตรณรงค์ศักดิ์จนถึงวันนี้เสร็จสิ้นนะครับนะเพราะนั้นวันนี้ปัญหาที่เราพบนะครับในอดีตก็คือว่าเรามี ประชาชนนะครับนะที่ ไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตแล้วก็หางานทำไม่ได้นะครับอยู่ประมาณสิบสามล้านคนนะครับเนื่องจากเรามี บุคคลเนี่ยที่ติดแบ็คลิสต์ทะเบียนประวัติอาชญากรอยู่สิบสามล้านคนประมาณสิบเจ็ดล้านแผ่นพิมพ์มือนะครับเมื่อ ตอนช่วงปีหกสี่นะครับนะในช่วงนั้นเนี่ยท่านผบตรสุวัฒน์นะครับนะจึงได้สั่งมอบหมายผมให้ผมเนี่ยมาแก้ปัญหาในส่วนนี้นะครับผมก็กลับเรียนปรึกษากับท่านอาจารย์ปริญญาท่านปรีดีการนะแล้วร่วมกันนะครับนะเมื่อเราเอาปัญหานี้ปักหมุมมายาวนานนักข่าวหลายท่านเนี่ยก็มีญาติพี่น้องนะครับที่ไม่ทราบจะไปทำยังไงถึงจะเอา ชื่อตัวเองเนี่ยออกจากทะเบียนประวัติอาชญากรเพื่อจะไปสมัครงานได้ นะครับ ลูกหลานตำรวจก็มีเยอะแยะไปหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นนะครับว่าประเทศไทยเป็นเรื่องที่น่ากลัวในอดีตนะครับมีอาชญากรถึงสิบสามล้านคน นะครับเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากแล้วคนเหล่านี้ไม่สามารถไปทำงานได้เลยนะครับมันก็ทำให้เราต้องรับแรงงานต่างด้าวเข้ามานะครับนะเพราะฉะนั้นจากการ เพียรพยายามนะครับนะก็ได้มีการ แก้ไขมาเรื่อยนะครับนะเราเริ่มสตาร์ทตั้งแต่ปีหกสี่ใช้เวลาประมาณสิบกว่าเดือนสิบแปดเดือนจนถึงวันนี้นะครับวันนี้ผมต้องเรียนว่า เดิมเนี่ยเราใช้ระเบียบเก่าระเบียบเดิมเนี่ยระเบียบเขาเรียกว่าระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วย การพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับนะตั้งแต่ปีพศสองห้าหกหนึ่งเป็นระเบียบ ไม่เกี่ยวกับคดีนะครับนะซึ่งเราต้องเข้าใจว่าในประเทศพัฒนาแล้วนะเช่นสหรัฐอเมริกาเนี่ยระเบียบเหล่านี้เรื่องทะเบียนประวัตินะครับเขาเป็นพรบเขาเป็นกฎหมายหลักนะครับแต่เราเนี่ยเป็นแค่ระเบียบแต่ไม่เป็นไรเราก็ต้องทำให้ประชาชนเข้าถึงความยุติธรรมนะครับนะก็จึงได้ริเริ่มโครงการ ลบประวัติล้างความผิดคืนชีวิตใหม่ให้ประชาชนนะครับนะก็นำมาสู่ จนวันนี้นะครับผมต้องเรียนว่าจากการที่ท่านอาจารย์ปริญญานะครับนะพร้อมทั้งฝ่ายกฎหมายโดยการขับเคลื่อนของท่านผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานท่านผู้ว่าการกองทะเบียนประวัติอาชญากรอยู่ที่นี่นะครับท่านรองผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานแล้วก็สตาฟข้างหลังผมนะครับนะร่วมกับท่านอาจารย์ปริญญานะครับก็ได้ท่านอาจารย์ปริญญาเป็นหัวเรี่ยวแรงหลักนะครับในการนำคณะกฎหมายทั้งหมดมายกร่างระเบียบใหม่นะครับนะเพราะฉะนั้นต้องเรียนว่าจากเดิมนะครับเรามีอยู่ สิบสามล้าน รายการคือสิบสามล้านคนประมาณผมใช้พูดง่ายว่าประมาณสิบสามล้านคนแล้วกันนะครับนะวันนี้นะครับนะเรา เราเคลียร์ประวัติออกไปได้แล้วในขณะนี้นะครับเรา ผมเรียนว่าวันนี้จากสิบสามล้านกว่าเรา เหมือนท่านอาจารย์บอกเราทำบุญยิ่งใหญ่เราเหลือเพียงแค่สามล้านเจ็ดเองนะครับนะจากสิบสามล้านกว่าเหลือเพียงสามล้านเจ็ดที่ยังลบประวัติไม่ได้ถามว่าลบไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะคดียังไม่ถึงที่สิ้นสุด นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมพยายามใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายนะครับว่า สิบสามล้านกว่า แสดงว่าสิบล้านกว่าคนเนี่ยวันนี้เขาทำงานได้เลย นะครับอันนี้ถือเป็นการช่วยคนอย่างมหาศาลเหมือนท่านอาจารย์ปริญญาบอกเป็นการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ที่ช่วยประชาชนให้เขามีโอกาส นะครับอย่าลืมนะครับว่าโดยเฉพาะเรื่องเด็กนะครับประเทศไทยเราเนี่ยได้ เข้าเป็นภาคีอนุสัญญาสิทธิเด็กนะครับแต่ว่าเราเนี่ยไม่มีการดำเนินการเรื่องเด็กอย่างจริงจังที่จะให้เขากลับคืนสู่สังคมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้คนเหล่านี้เขาจะได้โอกาสได้สิทธิ์ไม่ถูกรังเกียจจากสังคมได้กลับคืนสู่สังคมนะได้นะครับผมก็ต้องเรียนต่อว่า อ้าวแล้ววันนี้ ในความคิดของเขาเนี่ยเขายังเข้าใจอยู่เลยว่า เขาเนี่ยไปทำงานไม่ได้ นะฮะสมมติว่าน้องนักข่าวคนหนึ่งเนี่ย เคยจะไปสมัครงานแล้วก็ไปตรวจสอบประวัติแล้วก็ทางโรงพักบอกว่ามีประวัติต้องหาคดีอาญา นะครับทีนี้น้องคนนี้เขาก็ยัง ฝังอยู่เลยว่าเอ๊ะเขาก็ไปสมัครงานไม่ได้เอาทีนี้เมื่อเราลบประวัติเขาแล้วเนี่ยนะครับแล้วเราจะทำตำรวจรู้อยู่ฝ่ายเดียว แล้วเราจะทำยังไงให้น้องคนนี้เขารู้นะครับว่า ประวัติเขาเนี่ยถูกลบไปแล้ว นะครับนะเพราะฉะนั้น ในส่วนนี้นะครับนะผมก็ ในห่วงสิบแปดเดือนตั้งแต่หกสี่ถึงปัจจุบันนะครับก็หารือกับท่านอาจารย์ปริญญาท่านปรีดิกานะครับนะผมก็ให้ ทุกโรงพักนะครับเราก็ส่งหนังสือส่งข้อมูลไปจากทะเบียนประวัติอาชญากรนะครับนะ เราก็ส่งหนังสือไปจากทะเบียนประวัติเราก็ส่งหนังสือส่ง ข้อมูลไปจากกองบังคับการทะเบียนประวัติอาชญากรนะครับนะสำนักงานพิสูจน์หลักฐานนี่แหละนะครับไปทุกโรงพักทั่วประเทศแล้วให้ผู้กำกับโรงพักให้สวปเนี่ยหรือให้สายตรวจเนี่ยไปมอบให้เขาที่บ้านเลยนะครับนะเพราะอะไรครับเพราะว่าสายตรวจเราเนี่ยเขาต้องตรวจอยู่แล้ว นะครับก็แค่ไปแวะบ้านเฉยๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเหมือนกันนะครับผมเองเนี่ยเวลาผมลงไปราชการในพื้นที่ไหนผมก็จะถามลูกน้องว่าเอ๊ะในพื้นที่เนี่ยมีบ้านหลังไหนไหมที่มีลูกหลานเขาเนี่ย ที่ยังติด ประวัติอาชญากรอยู่แล้วเราลบไปเขาแล้วนะครับผมก็ลงไปแล้วก็แวะเอาหนังสือไปมอบให้เขา เพราะเขาจะได้เอาหนังสือเนี่ยไปยืนยันกับ บริษัทที่สมัครงานได้ นะครับว่าขณะนี้เขาไม่มีชื่อในรายการทะเบียนประวัติอาชญากรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ ถือว่าเป็นการคืนสิทธิ์ให้ประชาชนโดยแท้จริงนะครับเป็นความก้าวหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับคือผมต้องเรียกว่าการจับกุมการบังคับใช้กฎหมายเราต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดและเป็นธรรมนะครับแต่ว่าถ้าหากเขาเขาไม่ผิดเราต้องรีบคืนสิทธิ์ให้เขา นะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อจับต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วนะครับแต่เมื่อเขาไม่ผิดต้องคืนสิทธิ์ให้เขานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับในส่วนของการแจ้งนะครับนะเรา ได้มีการแจ้งไปแล้วเนี่ย ประมาณสักหกแสนกว่ากว่ารายซึ่งยอมรับว่าน้อยนะแต่ว่าตอนนี้ เราเคลียร์ไปได้นะครับประมาณสิบล้านคน นะครับสิบล้านคนนี้ถามว่าเอาแล้วจะแจ้งยังไงนะถึงเขาถึงจะรู้วันนี้ท่านผู้ว่าการท่านรองผู้บัญชาการกำลังทำเว็บไซต์อยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เว็บไซต์เราจะเสร็จในสิ้นเดือนนี้นะครับแล้วเราจะให้ประชาชนเนี่ย แล้วเราจะ แจ้งทางเว็บไซต์นะครับเพื่อให้ประชาชนเขาได้รับรู้ทางเว็บไซต์เพราะถ้าเราแจ้งทางโรงพักมันจะช้า นะครับนะเพราะฉะนั้นเว็บไซต์เราจะเสร็จในสิ้นเดือนนี้เพราะฉะนั้นในสิ้นเดือนนี้นะครับนะประชาชนทั้งประเทศเนี่ยจะรู้ทั้งหมดนะว่าตัวเองเนี่ย ลืมตาอ้าปากได้แล้วไปสมัครงานได้แล้ว ที่ผ่านมามีสมาคมผู้สื่อข่าวเคยเชิญผมไปที่สมาคมผู้สื่อข่าวแล้วก็เอารายชื่อมาให้ผม นะครับบอกว่าช่วยดูให้นิดนึงนะฮะเพราะว่าติดแบล็คลิสต์มานานมาก นะครับวันนี้ เราก็ดำเนินการให้ไปทั้งหมดแล้วในการ ล้างประวัติให้ท่าน นะครับนะครับนะก็ยังถูกเก็บไว้ที่ฐานระบบทะเบียนประวัติอยู่นะเพื่ออะไรครับเพื่อใช้ในการทำงานของตำรวจนะแต่ว่าวันนี้ เราใช้หลักบริสุทธิ์นะครับกระบวนการยุติธรรมไทยเราใช้หลักบริสุทธิ์ตราบใดก็ตามที่ศาลยังไม่พิพากษาถึงที่สุดถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับนะแต่ฐานข้อมูลอะไรแล้วแต่เราเป็นฐานข้อมูลที่ตำรวจใช้ในการทำงาน นะครับนะแต่เราจะไม่ไปกระทบถึงท่านวันนี้ยังมีหลายเรื่องนะครับที่สำนักงานแห่งชาติผมกำลังพยายามทำอยู่ก็คือคุยกับอาจารย์ปัญญาคือการอายัดตัวผู้ต้องหา นะครับซึ่งตอนนี้ท่านผบตรก็มอบหมายผมแล้วและผมประชุมไปแล้วนะครับตอนนี้กำลังไล่การ อายัดตัวผู้ต้องหาหลายคนนะครับคดีถึงที่สุดแต่โรงพักยังไม่ได้ถอนอายัด นะเขาก็ไปไหนไม่ได้ นะครับ
มากกว่าที่ผมเข้าใจนะครับเพราะน่าจะเป็นข้อมูลยังไม่ครบถ้วนผมเข้าใจว่าสิบสองล้านคนคือมากสุดนี่คือถึงสิบสามล้าน สิบสามล้านคนไทยนะครับที่มีชื่อในทะเบียนประวัติอาชญากรเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วนะครับมีคนที่เป็นทำผิดเกินหนึ่งเดือนขึ้นไปเนี่ย นะครับก็คือสามล้านเจ็ด ท่านรู้ไหมครับสิบสามล้านคนมีอาชญากรจริงๆแค่สามล้านเจ็ด นะครับเก้า ล้านสามนะครับพูดกลมๆก็เก้าล้านสี่ นะครับคือคนที่เขาไม่อาชญากร นะครับซึ่งมีสองกลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่เรียกว่า ไม่ได้เป็นอะไรเลยไม่ผิดเลยเลยนะครับอัยการสั่งไม่ฟ้องหรือศาลยกฟ้องอีกกลุ่มหนึ่งคือศาลพิพากษาว่าผิด นะครับกลุ่มแรกเนี่ย ก็เป็นเรื่องของตามระเบียบเก่าเนี่ยก็ลบได้อาจจะช้าหน่อย แต่ว่าถ้าหากว่าศาลพิพากษาปรับหรือจำคุกหนึ่งเดือนติดตัวตลอดกาล นะครับแล้วเป็นเรื่องที่น่าดีใจนะครับเอ่อมันเป็น แนวทางในการทำเรื่องอื่นๆต่อไป นะครับผมก็ต้องขอบพระคุณทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับเรา เราทำ เรื่องนี้ได้แล้วเรื่องอื่นก็ต้องทำได้ นะครับหลักการของเราคือไปดูที่ต้นทางครับ ว่าต้นทางของปัญหาจากไหนที่ผ่านมาเราไปแก้ที่ปลายทาง นะครับคือไปลบลบยังไงก็ไม่ทันปีนึงแปดแสนคดีเข้ามาลบยังไงไหวไม่มีทางไหว นะฮะก็แก้ต้นทางเลยปิดต้นทางซะ แล้วไอ้ของที่ค้างอยู่ก็มาทยอยแก้ออกนะครับแล้วนี่คือข่าวดีนะครับว่าเราสามารถเอาชื่อคนนะครับที่ความจริงเขาไม่อาชญากรนะครับออกไปจากทะเบียนประวัติ ได้ถึงเก้าล้านสี่แสนคน หรือพูดกลมๆปัดครึ่งก็สิบล้านคนอะนะครับเอ่อ
ทะเบียนประวัติอาชญากรเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ทางคสมเนี่ยค่ะได้รับเรื่องนะคะร้องเรียน ว่าเขาเนี่ยถูกละเมิดสิทธิ์มาอย่างต่อเนื่องนะคะข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยทาง ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและก็อาจารย์ปริญญาก็ได้พูดให้พวกเราฟังแล้วนะคะก็จะไม่พูดไม่พูดซ้ำนะคะแต่วันนี้เนี่ยต้องมามาแสดงความชื่นชมนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะจริงๆนะคะว่าได้สร้างการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็มีทำให้ประชาชนนะคะเป็นสิบ สิบล้านคนเนี่ยได้รับผลกระทบ ในที่ได้รับการคุ้มครอง สิทธินะคะของเขานะคะตามที่รัฐธรรมนูญและก็กฎหมายกำหนดนะคะแต่ขณะเดียวกันนะคะก็เป็นการสร้างความสมดุลด้วยว่ากลุ่มที่เป็นอาชญากรนะคะคนที่จะ ได้สร้าง การกระทบหรือทำร้ายสังคมเนี่ยค่ะใน เนี่ยเขาก็จะถูก คัดแยกไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็นั่นก็หมายความว่าคนที่ไม่ กระทำผิดหรือว่าศาลไม่ฟ้องไอ้กระทำผิดเล็กน้อยหรือศาลไม่ฟ้องเนี่ยเขาก็แยกไปอยู่ถังหนึ่งแล้วนะคะและขณะเดียวกันคนที่กระทำผิดรุนแรงเป็นอาชญากรนะคะตำรวจก็ยังเก็บทะเบียนประวัติไว้นะคะเพื่อให้ ประชาชนยังมั่นใจในความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของเขานะคะอันนี้ถือว่าเป็นการ เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่มากนะคะในกระบวนการยุติธรรมนะถึงแม้เป็นก้าวเล็กๆนะคะแต่ดิฉันมองว่ามันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะคะอย่างที่ท่านรองผบตรพูดนะคะว่าเหมือนได้ทำบุญกับคนเป็นสิบสิบล้านคนให้มีโอกาสได้ได้ทำงานอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์
งานการเดินทางไปต่างประเทศอย่างเงี้ยครับ มันก็จะ
ผ่านมาไปไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับทั้งเรื่องการทำงานด้วยครับทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนด้วยครับผม
ครับ
ตอนนี้ก็โอเคขึ้นถ้าได้ลบปุ๊บ การทำงานมันก็จะดีขึ้นครับมันก็ได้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 ทำงานนะครับ มันก็จะช่วยลดเรื่องของการก่อคดีซ้ำซ้อนอย่างนี้อีกอะครับ
เอ๊ะเมื่อก่อนเคยต้องคดีเหรอ
ใช่ครับ
โดนคดีอะไรครับ
เอ่อมีไว้จำหน่ายและ เอ่อครอบครองไว้จำหน่าย
อ๋อเป็นอะไรเป็น เป็นยาบ้าหรืออะไร
ย้ายครับ
ยาไอซ์นะครับแล้วตอนนี้เลิกเลิกยัง
เลิกเลิกครับ
เลิกแล้วนะเออต้องเลิกแล้วไม่งั้นเดี๋ยวโดนจับอีกก็มีประวัติอีกนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยววันหลังไปทำงานที่ไหนเขาไม่รับอะนะครับนะแล้วแล้วอันนี้กี่ปีแล้วครับ
อืม
โดนจับเมื่อปีไหน
ปีหกสองครับ
อ๋อหกสองโอ้ก็หลายปีนะนะแล้วทราบไหมว่าเอ่อว่าว่าศาลเขายกอ่ะ
ทราบครับ
ทราบแล้วใช่ไหม
ครับ
อ๋อว่าศาลเขายกใช่ไหมครับ
ครับ
นะเอ่อแต่ว่าทราบว่าประวัติยังติดอยู่ใช่ไหม
ครับ
เหรอแล้วเคยไปติดต่อเพื่อขอลบประวัติไหม
ยังไม่เคยครับ
เหรอนะ ก็อย่างนี้นะครับเอ่อก็เป็นโครงการของท่าน เป็นนโยบายนะครับของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะท่านผบตรนะครับนะที่จะเอ่อล้างประวัตินะนะล้างมลทินประวัติทั้งหมดนะครับให้กับประชาชนเนี่ยนะที่ คดีเสร็จสิ้นแล้วนะครับนะถ้าศาลยกก็ถือว่า คดีเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วนะครับนะคดีเสร็จสิ้นแล้วนะครับนะวันนั้นวันนี้เนี่ยในส่วนประวัติของน้องเอกลินใช่ไหมครับ
ครับ
นะก็ถือว่า ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้มีการ ลบประวัตินะล้างความผิดให้หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปทำงานเป็นข้าราชการนะครับหรือว่าไปสมัครที่ไหนก็ได้หมดนะครับนะวันนี้ประวัติเราเป็นศูนย์นะไม่มีประวัติความผิดแล้วนะแล้วก็ต้องไม่สร้างใหม่นะ
ครับ
นะอ่านะครับแล้วดีใจไหมอย่างนี้
ใหญ่ครับ
ดีใจใช่ไหมอ่านะครับ นะคือความจริงแล้วเอ่อพี่ไม่ต้องมาเองนะครับความจริงแล้วก็จะเป็นผู้กำกับเนี่ยท้องที่ก็จะส่งทางไปรษณีย์นะฮะแต่ว่าวันนี้พอดีพี่มาตรวจราชการที่ชุมพรนะครับก็เลยถือโอกาสเอา จดหมายมาให้ซะเลยนะครับนะเพราะไหนๆมาแล้วอย่างน้อยได้เห็นหน้าเห็นตาด้วยนะครับ
ครับ
นะอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบครับ
ยี่สิบใช่ไหมตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ครับ
เหยื่อชมจันทร์ครับร้านเหล้า
อ๋อ เป็นพนักงานเหรอ
ครับ
อ๋อทำหน้าที่อะไร
เสิร์ฟครับ
เสิร์ฟนะอ้าวนะจะได้บอกเจ้าของร้านเขาได้นะว่าเราไม่มีประวัติเป็นผู้ต้องหาต้องโทษแล้วนะ
ครับ
นะครับเนี่ยนะครับได้ ไม่พบประวัติแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น ในส่วนจะตรวจสอบที่ไหนนะครับก็เราไม่มีประวัติในการต้องหาคดีอาญา
ครับ
นะครับนะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมมอบพี่มอบไว้ให้เลยนะครับนะโอเคนะครับ นะ เดี๋ยวออกไปทำงานกี่โมงอ่ะ
ห้าโมงครับ
เหรออ่าถึงห้าโมงเย็นตีสี่โมงครึ่งทันแล้วร้านอยู่ในเมืองครับ
ครับ
ได้ได้ได้แล้วอยู่กับใครทุกวันนี้อยู่พ่อแม่ครับ
อยู่กับพ่อครับ
อ๋อ อ๋อโอเค คุณพ่อนะนะครับนะอ้าวลูกจะได้ไปสมัครงานที่ไหนก็ได้หมดนะครับนะอ่าอ่านะลูกจะได้ดูแลคุณพ่อได้นะโอเคไปนะน้องนะจะได้ไปทำงานนะครับนะอ่าขอให้โชคดีนะโอเคครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับครับ ไปคุณพ่อไปแล้วกล้าเรียนหนังสือยัง กล้าแล้วนะอ่านะอ่าจะได้เอ่อไม่ต้องไปอายใครเขานะครับนะอ่าโอเคมีหนังสือยืนยันแล้วประวัติก็ลบล้างหมดแล้วนะอ่านะจะได้คืนเอ่อความเป็นธรรมคืนชีวิตใหม่แล้วนะมีชีวิตใหม่ที่ดีแล้ววันนี้นะก็ต้องเดินหน้าทำให้ดีนะจะได้เป็นเยาวชนที่ดีอ่าของประเทศชาติต่อในวันหน้านะครับนะคุณแม่นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีครับดีครับดีครับ ครับครับนี่นี่วันนี้นะครับเป็นลูกชายแหละครับพี่อ๋อได้ได้อะไรพี่ที่มือลงเลยครับแล้วแล้วโดนข้อหานี่นานยัง
ก็เมื่อปีที่แล้วครับเมื่อปีที่แล้ว
พ่อมือลงครับ อ๋อปีที่แล้วเหรอ
ครับผม
แล้วแล้วเออแล้วแล้วอ๋อตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นผมก็สามสิบห้าครับ
อ๋อเข้าอ๋อสามห้าแล้วแล้วโดนโทษอะไรฮะ
ภาคผู้เยาว์ครับ
อ่าแล้วแล้วศาลสั่งยังไงบ้าง
ก็สั่งไม่ฟ้องครับ
สั่งไม่ฟ้องศาลยกฟ้อง
ครับ ครับ
อ๋อเหรอ
ผู้บริสุทธิ์ครับ
ได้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 แล้วสมัครงานไม่ได้มานานแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมมาทำเป็นรับจ้างที่
เหรอ
ยังเป็นคดี
เหรอครับ
ครับผม
เออเออพี่ไม่ต้องมาเองหรอกนะจริงๆแล้วการส่งเนี่ยจะส่งทางเอ่อผู้กำกับก็จะมีสายตรวจมาส่งให้นะครับนะแต่ว่าวันนี้บังเอิญว่ามาราชการที่นี่นะครับก็เลยถือโอกาสแวะมาเยี่ยมเยียนด้วยนะครับ
ครับดีใจมากครับ
นะ เออนะไม่เป็นไรเล็กๆน้อยๆนะเออเพราะว่าผมมาราชการก็เลยถือโอกาสเอาหนังสือมายื่นเองนะ
ครับผม
ก็เป็นโครงการลบประวัติล้างความผิดคืนความเป็นธรรมนะครับเพราะฉะนั้นประวัติก็จะถูกลบออกหมดแล้วนะครับจากสารระบบนะคดีก็จะไม่มีแล้วนะต่อไปไปทำงานที่ไหนก็เอาหนังสือนี้ยื่นให้เขา
ขอบคุณมากครับ ครับผม ครับผม
นะครับเขาจะรับเข้าทำงานได้นะจะได้มาช่วยดูแลพ่อแม่ได้นะครับ